จากเรื่องราวประเด็นร้อนนะครับเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็น ซึ่งก็เป็นการขยายประเด็นจาก เมื่อวานนี้ผมเองพูดไม่จบนะครับ เรื่องผลกระทบของรถไฟจีนลาวนี่ครับพูดไม่จบเพราะว่าเวลาหมดก่อนครับวันนี้ก็เลยอยากมาขอขยายต่ออีกเล็กน้อยนะครับให้จบกระบวนความเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอาการค้างคานะครับ และก็รวมทั้งเรื่องราวยอมรับว่าเรื่องราวของรถไฟจีนลาวนะครับเป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับ พูดตามตรงเลยนะครับว่าพี่น้องประชาชนเราให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และก็ผมคิดว่าน่าจะ ทำให้ข้อมูลตัวนี้ที่ผมนำเสนอนะครับเป็นข้อมูลที่ เพิ่งได้รับมาและก็ต่างจากทุกข้อมูลที่ผมเคยนำเสนอครับมีความลงลึกในรายละเอียดมากกว่าครับ และก็เห็นผลกระทบที่ค่อนข้างจะชัดเจนและก็เป็นผลกระทบเชิงลบที่ไทยเราน่าจะมีการเตรียมการเอาไว้รองรับด้วยครับ นะถ้าเผื่อไม่รองรับเลยนี้เกรงว่าจะมีปัญหาแน่นอนครับ นะก็เลยอยากจะขอนำเสนออีกรอบหนึ่งครับจากทางด้านประชาชาติธุรกิจนะครับ โดยทางด้านคอลัมน์เศรษฐกิจในประเทศของประชาชาติธุรกิจนะครับได้พูดถึงรถไฟจีนลาวแผลงฤทธิ์ผักผลไม้ทะลักท่วมตลาดครับ โดย บอกว่านะครับ high speed train ลาวจีนพ่นพิษสภาเกษตรแฉ ผักผลไม้จีนจากคุนหมิงถึงตลาดไทยไม่เกิน2วันทะลักท่วมตลาดหวั่นทุบราคาผลผลิตร่วงห่วงอนาคตเกษตรกรไทยเสียเปรียบต้นทุนผลิต จี้รัฐเร่งตั้งการ์ดคุมเข้มครับด้านสุขอนามัยและก็ด้านสมาพันธ์ SME ชี้9เดือนแรก SME ของไทยขาดดุลการค้าจีนไปร่วม 270,000 ล้านครับเร่งช่วยรายย่อยเสริมความสามารถแข่งขันรับมือสินค้าจีนถล่มตลาดในอนาคตครับ โดยทางด้าน รวมประชาชาติธุรกิจเองก็มีการย้อนกลับไปบอกว่ารถไฟความเร็ว ยังคงใช้คำว่าความเร็วสูงนะครับจริงๆแล้วผมบอกว่าเป็นความเร็วปานกลางจีนลาวจากคุนหมิงสู่เวียงจันทน์นะครับจัดว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ช่วยเชื่อมโยงระบบโลจิสติกส์ภายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่สินค้าบริการจากไทยนะครับจะรุกไปที่ตลาดของจีนที่มีประชากรมากกว่า 1,300 ล้านคนเท่านั้นครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งสินค้าจีนซึ่งมีฐานการผลิตระดับโลกครับก็จะทะลักเข้าไทยครับเช่นกันเพราะว่าเส้นทางรถไฟจะช่วย ทำให้ระยะเวลาของการขนส่งสินค้าจากจีนมาถึงลาวใช้เวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันเท่านั้นครับ แล้วหากข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวมาที่ไทยโดยการใช้รถบรรทุกขนส่งจากหนองคายจะใช้เวลาไม่ถึง 12 ชั่วโมงเท่านั้นครับ แล้วบอกจากรายงานข่าวนะครับของประชาชาติธุรกิจบอกว่า เป็นการรายงานข่าวจากด่านค้าชายแดนหนองคายระบุว่าปัจจุบันนี้การส่งออกสินค้าจากประเทศไทยเข้าไปจีนนะครับผ่านทางรถไฟลาวจีนนี้ขณะนี้นะครับยังไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เท่าที่ควร เนื่องจากว่ารัฐบาลจีนกำหนดให้มีการนำเข้าสินค้า เข้าจีนได้เพียงแค่3ประเภทเท่านั้นครับเราจะส่งเข้าไปนะครับเขาจำกัดให้ ส่งได้เพียงแค่3ประเภทคือยางพารามันสำปะหลังและก็สินแร่ครับประกอบกับการเชื่อมต่อกับทางรถไฟไทยลาวคือจากหนองคายไปเวียงจันทร์ในระยะที่2ระหว่างท่านาแล้งกับเวียงจันทร์ระยะทางก็เพียงแค่ 7.5 กิโลเมตรแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องราวของการส่งมอบซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จกลางปี 2565 ครับ แต่ว่าของเรานี่ล่าช้านะครับแต่ว่าการเจรจาการค้าไทยกับอาเซียนกับจีนกลับมีความคืบหน้าไปกว่าครับถึงขนาดว่าลงนามเลยครับในข้อตกลงพิธีสารเกี่ยวกับการส่งออกนำเข้าผลไม้ทางบกผ่านประเทศที่3กับข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีนลดภาษีครับ อาเซียนกับจีนครับลดภาษี เหลือ 0% ครับตั้งแต่ปี 2546 แต่ในทางกลับกันยังไม่อนุญาตให้นำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภค ถึงแม้ว่าจีนนะครับจะมีการลดภาษีเหลือ 0% แต่ก็เฉพาะสินค้าเพียงแค่3อย่างที่ว่านี้ครับแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคได้ในเรท 0% ที่ว่านี้ครับ ในทางปฏิบัติแม้ว่าจะมีข้อตกลงระหว่างกันแต่ว่าด่านการค้าระหว่างไทยกับสปป.ลาวที่มีการเชื่อมต่อเพื่อขนส่งสินค้าไปยัง ตัวประเทศต่างๆนี้ครับยังถูกปิดอยู่กว่าครึ่งครับจากสถานการณ์โควิดคือตัวสินค้าที่จะนำเข้าสู่ประเทศลาวนี้ครับยังถูกปิดกว่าครึ่งจากสถานการณ์โควิดซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านรัฐบาลลาวนะครับ ได้มีการจำกัดการเปิดด่านให้เหลือแขวงละ1ด่านเท่านั้นเฉพาะด่านสากลครับ โดยเปิดด่านที่บึงกาฬนครพนมมุกดาหารเลยและก็หนองคายครับ ส่วนผ่านจุดผ่านแดนจุดผ่อนปรนหรือว่าด่านธรรมชาตินะครับยังปิดให้บริการครับ ส่งผลให้สินค้าผักผลไม้จากไทยแม้ว่าจะผ่านไปยังสปป.ลาวได้แต่ต้องผ่านพิธีการศุลกากรเข้าไปยังจีนครับ เฉพาะที่ด่านโมฮันและก็บ่อเต็นเพียงแค่ช่องทางเดียวแต่ก็ติดเรื่องด่าน ยังไม่พร้อมเช่นกัน และก็ที่ผ่านมานี้ทำให้รถขนส่งสินค้าเข้าไปตกค้างจำนวนมากและก็ยังติดขั้นตอนของการสอบโควิด -19 ของฝั่งจีนอีกต่างหากครับ ดังนั้นการเปิดให้บริการรถไฟจีนลาวนะครับที่ฝ่ายไทยหวังว่าจะช่วยอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าผ่านลาวไปยังประเทศจีนเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับกลับกลายเป็นว่าในช่วงแรกครับจีนจะได้ ใช้ประโยชน์จากการขนส่งสินค้าจากจีนผ่านสปป.ลาวมายังประเทศไทยก่อนครับ เรียกว่าจีนได้ผลประโยชน์เต็มๆเลยครับแล้วล่าสุดนี้จากข้อมูลของศุลกากรพบว่ามีการนำสินค้าผักจากประเทศจีนมาแล้วถึง33ตู้ตู้ละ20ตันครับ ก็คือ660ตันครับ ในสัปดาห์แรกของการเปิดเดินทางรถไฟในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ โดยผักเหล่านี้จะถูกขนส่งขึ้นรถบรรทุกจากคือพอมาถึงเวียงจันทร์นะครับ จากเวียงจันทร์มาถึงหนองคายนี้ครับจากหนองคายมาที่ตลาดไทยตอนนี้จะเปลี่ยนจากรถไฟกลายเป็นรถบรรทุกครับ ซึ่งเป็นพอมาถึงตลาดไทยนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดค้าส่งสินค้าเกษตรที่ใหญ่ที่สุดแล้วตอนนี้มีคนจีนนะครับ มาเช่าพื้นที่เพื่อกระจายสินค้าในตลาดมากกว่า20เจ้าครับ โดยสินค้าจะมีการทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง 40-60 ตู้ครับและไม่เพียงแค่ผักผลไม้เท่านั้นนะครับยังมีสินค้าอื่นๆครับที่จีนจะส่งผ่านทางรถไฟเข้ามาด้วยครับ จากจีนมาสู่เวียงจันทร์ด้วยรางรถไฟความเร็วปานกลางจีนลาวนะครับแต่ว่าจากเวียงจันทร์มาถึงตลาดไทยด้วยรถบรรทุกครับ โดยอัตราของการค่าขนส่งสินค้าขนาด 20 ฟุตจะตกตู้ละ 50,000 ถึง 60,000 บาท ตู้สินค้า 40 ฟุต อัตราตู้ละ 70,000 ถึง 80,000 บาท ถ้าเผื่อเทียบกับการขนส่งทางเรือนะครับที่เข้ามาที่ด่านเชียงแสน ปรากฏว่ามีการปรับค่าระวางสูงขึ้นไปมากกว่า 100% ครับและก็ยังเสียเวลามากกว่าการขนส่งจากจีนสู่ลาวนะครับเข้าสู่ประเทศไทยครับพูดง่ายๆว่าการขนส่งทางรถไฟนะครับค่าขนส่งถูกกว่าและก็เสียเวลาน้อยกว่าด้วย ผักผลไม้จากคุนหมิงจะ ส่งขึ้นรถไฟจีนลาวมายังเวียงจันทร์ใช้ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรวมเวลาของการเดินทางประมาณ 24 ชั่วโมงถึงชายแดนไทยที่หนองคายส่วนการขนส่งมาทางท่าเรือที่เชียงแสนจะต้องใช้เวลา อย่างน้อย 2-3 วันครับ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าการขนส่งทางรถไฟช่วยประหยัดเวลามากกว่าและก็ลดต้นทุนค่าขนส่งด้วย ทางนี้จากสถิติของกรมการค้าต่างประเทศระบุบอกว่าการค้าข้ามพรมแดนจากจีนแยกเฉพาะที่นำผ่านเข้ามาด้านสปป.ลาวนะครับในช่วง 10 เดือนแรกคือมกราถึงตุลาคมปี 64 มูลค่า 139,395 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้น 61.74% ครับโดยมีสินค้าหลักที่นำเข้าจากจีน อย่างเช่นเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนประกอบเครื่องรับวิทยุโทรทัศน์เทปแม่เหล็กเคมีภัณฑ์ผลไม้และก็ของปรุงแต่งวงจรพิมพ์ส่วนประกอบและอุปกรณ์ตัวถังเป็นต้นครับ นะ ลงลึกในรายละเอียดเลยนะครับ พอเป็นอย่างนี้ทางด้านผู้สื่อข่าวของรวมประชาชาติก็ไปสอบถามนายอภิชาติไพรุ่งเรืองครับประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยบอกว่าหลังจากการเปิดรถไฟจีนลาวแล้วนะครับทำให้การขนส่งสินค้าพรมแดนจากลาวเข้ามาใช้บริการรถบรรทุกมากขึ้น เท่าที่ประเมินนะครับเส้นทางรถไฟจีนลาวใช้เวลาไม่เกิน24ชั่วโมงข้ามมาไทยอีก1ชั่วโมงจากนั้นรถบรรทุกจากขนตู้คอนเทนเนอร์ครับใช้เวลาเดินทางมาถึงตลาดไทยไม่เกินครึ่งวันครับแต่ช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วง high season ดังนั้นจึงประเมินชัดๆนี่ยังไม่ได้ครับและก็ยังคงติดขัดเรื่องของด่านเพราะว่ามีสินค้าตกค้างที่ด่านโมฮานฝั่งจีนนี้เป็นจำนวนมากครับ ในขณะที่นายประภัสปัญญาชาติรักนะครับประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติบอกว่าสภาเกษตรเองก็มีความเป็นห่วงถึงปัญหาการทะลักเข้ามาของสินค้าเกษตรโดยเฉพาะผักผลไม้จากจีน หลังจากเส้นทางโลจิสติกเปิดกว้างสะดวกมากขึ้นทำให้สินค้าจีนสามารถส่งผ่านเข้ามาขายในประเทศไทยได้ง่ายขึ้นใช้เวลาเพียงแค่1วันและก็เดินทางข้ามพรมแดนแค่1ชั่วโมงครับส่งผ่านมาขายในตลาดไทยด้วยการขนส่งด้วยรถหัวลากคอนเทนเนอร์เข้ามาได้เลยทำให้ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรไทยเราแน่นอนเพราะว่าเท่าที่เคยลงพื้นที่สำรวจการผลิตสินค้าเกษตรของจีนพบว่าสินค้าเกษตรจีนมีความได้เปรียบสินค้าไทยทั้งด้านต้นทุนการผลิต ด้านการผลิตที่มีประสิทธิภาพมากกว่า จีนมีการผลิตปุ๋ยเองรัฐบาลเองก็ให้การสนับสนุนอย่างจริงจังและก็มีพื้นที่ปลูกที่สภาพอากาศดียิ่งกว่าเมืองหนาวของไทยเราส่งผลให้สินค้าผักผลไม้เมืองหนาวของไทยยากที่จะแข่งขันกับของจีนได้ครับ ดังนั้นจะมีโอกาสที่ไทยจะกลายเป็นผู้นำเข้าสินค้าเกษตรจากเมืองหนาวจากจีนโดยเฉพาะบรอกโคลีหน่อไม้ฝรั่งจนถึง ผลไม้ส้มสตรอเบอรี่สาลี่องุ่นแอปเปิลหรือว่าลำไยส่วนลำยองนี้เราพอมีผลิตเองได้ครับ ลำยองนี่ครับลำไยนี้นำเข้ามาได้ ส่วนที่เป็นสินค้าส่งออกของไทยก็ที่มีปลูกในพื้นที่ทางตอนใต้ ตอนนี้คุณประภัสเองก็บอกว่าผมเป็นห่วงนะเป็นห่วงสินค้าจีนจะทะลักเข้ามามากเพราะว่ารัฐบาลไทยไม่มีการตั้งรับเลยไม่เห็นมีใครพูดถึงเรื่องนี้ครับการตั้งการ์ดก็ยังไม่ชัดเจนไม่เหมือนฝั่งจีนเขามีมาตรการการตรวจสอบการนำเข้าสินค้าจากไทยอย่างเข้มงวดถึงแม้ว่าจะมีข้อตกลงจีนอาเซียนนะครับว่ามีการเก็บ ภาษีเป็น 0% แต่เขามีการสร้างตัว barrier ขึ้นมาครับที่ไม่ใช่ภาษีซึ่งในทางเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่าเป็น non tax barrier ครับคืออุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีอย่างเช่นมีการสุ่มตรวจลำไยถ้าเผื่อเจอเพลี้ยเพียงแค่ตัวเดียวก็ระงับการส่งออกนำเข้าทันที ไทยไม่สามารถต่อรองอะไรได้เลยครับดังนั้นรัฐบาลไทยต้องวางมาตรการแบบนี้บ้าง การตรวจสอบสุขอนามัยพืชทางกรมวิชาการเกษตรคณะกรรมการอาหารและยาต้องเข้มงวดครับซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การช่วยเหลือเกษตรกรแต่ยังช่วยพี่น้องประชาชนได้บริโภคสินค้าที่มีคุณภาพและก็ปลอดภัยด้วยอย่างน้อยก็เป็นการชะลอไม่ให้มีการนำเอาสินค้าของจีนเข้ามาเมืองไทยมากจนกระทั่งผู้ผลิตชาวไทยเราอยู่ไม่ได้ครับ และก็มีข้อเสนอแนะว่านะครับรัฐบาลจะต้องมีการตั้งการดูแลการตรวจสอบนำเข้าสินค้าเกษตรเพื่อให้ได้มาตรฐานเกษตรกรเองก็ต้องมีการปรับตัวปรับการผลิตสินค้าเกษตรแบบนี้ตายครับอย่าไปผลิตอะไรที่จีนผลิตได้ในจำนวนมากโดยเกษตรกรไทยต้องมีการปรับไปปลูกพืชแบบผสมผสานเลี้ยงปศุสัตว์สร้างมูลค่าเพิ่มหรือการปรับเปลี่ยนไปปลูกไม้ยืนต้นมูลค่าสูงอย่างเช่นปลูกประดู่ แดงชิงชันหรือว่าไผ่ ซึ่งจะส่งผลดีในระยะยาวครับ ส่วนธกส.เองก็ควรจะจัดหาสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้แก่เกษตรกรให้กู้ยืมในการลงทุนเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพของการผลิตและก็รวมไปถึงมาตรการเยียวยาผลกระทบต่อผู้ที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งในกรณีของสินค้าผักอาจจะไม่เหมาะที่จะใช้การประกันรายได้เพราะว่าเป็นพืชอายุสั้นเพียงแค่ 40-45 วันแต่ว่ามีความอ่อนไหวสูง คำนวณส่วนต่างราคายากดังนั้นควรจะปรับมาเป็นการเยียวยาความเสียหายไปเลยจะดีกว่าครับ ในขณะเดียวกันนายแสงชัยธีรกุลวานิชครับประธานสมาพันธ์ SME ไทยก็บอกว่า SME ได้รับผลกระทบจากการทะลักเข้ามาของสินค้าจีนซึ่งจะมีการระบายสินค้าจากจีนมาไทยและก็ประเทศแถบเอเชียเนื่องจากว่าผลกระทบที่กำลังเผชิญปัญหาสงครามการค้ากับสหรัฐครับทำให้การเติบโตและก็การขยายตลาดของสินค้าราคาถูกต้นทุนต่ำจากจีนนี่ครับทะลักเข้ามาในประเทศไทยทั้งช่องทางปกติและก็ผ่านทางด้านอีคอมเมิร์ซครับโดยกลุ่มสินค้าที่ได้รับผลกระทบสูงก็ได้แก่เสื้อผ้ารองเท้ากีฬาสินค้ามือถือและอุปกรณ์สินค้าเครื่องกีฬาอุปกรณ์กลางแจ้งสินค้าประเภทเกมและก็งานอดิเรกเป็นต้น และก็ปัจจัยสำคัญทางเศรษฐกิจที่ไทยได้รับผลกระทบอย่างหนักก็คือขีดความสามารถในการแข่งขันของ SME ไทยนะครับ จากข้อมูลภาพรวมของการส่งออกของไทยไปจีนทั้งหมดในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาปรากฏว่ามีมูลค่าอยู่ 940,549 ล้านบาทโดยเป็น SME ของไทยส่งออกไปจีนมูลค่า 184,943 ล้านบาทหรือประมาณ 19.6% แต่ มีการนำเข้า ของไทยจากจีนนะครับ ของเราส่งออกไปขายให้จีน 184,000 ล้านแต่ว่ามีการนำเข้าจากจีนมูลค่าสูงถึง 1,720,646 ล้านบาทครับ โดย SME นำเข้าจากจีนอยู่ที่ 154,891 ล้านหรือประมาณ 26.44% พูดง่ายๆว่า SME ของไทยส่งออกไปขายจีนนะครับ 184,000 ล้าน 19.6% แต่ SME ไทยนำเข้าจากจีน 454,000 ล้าน 26.4% นะครับก็เท่ากับว่า SME ของไทยเราขาดดุลการค้าให้แก่จีนสูงถึง 270,398 ล้านบาทครับและก็จากภาพรวมนะครับการค้าไทยที่ขาดดุลกับจีนสูงถึง 780,097 ล้านบาท แบ่งเป็นภาคการผลิตนะครับ 891,793 ล้านบาทภาคการค้า 661,724 ล้านบาทภาคบริการ 123,966 ล้านบาทและก็ภาคธุรกิจเกษตร783 ล้านบาทครับนี่ทางด้านคุณแสงชัยธีรกุลวานิชประธานสมาพันธ์ SME ไทยเราก็กล่าวครับ ดังนั้นนะครับถ้าเผื่อจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจด้านการส่งออกนะครับต้องเร่งดำเนินการปรับตัวและก็พัฒนาอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมมาปรับใช้ในภาคการผลิตเพิ่มขีดความสามารถของการแข่งขันซึ่งต้องได้รับการส่งเสริมอย่างจริงจังจากภาครัฐนะครับ เพื่อให้สามารถลดการนำเข้าสินค้าทุนและก็ปัจจัยการผลิตวัตถุดิบจากจีนและก็เพิ่มสัดส่วนการส่งออกสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มไปในตลาดจีนมากขึ้นรวมทั้งการสร้างระบบนิเวศทางการค้าที่ไม่ให้สินค้าจีนมีแต้มต่อทางภาษีเมื่อเปรียบเทียบกับสินค้าที่ไทยผลิตเองได้ครับ การรุกหนักของสินค้าจีนในตลาดไทยครับส่งผลกระทบทั้งในแง่ของการจัดเก็บภาษีสินค้าที่ผ่านช่องทางอีคอมเมิร์ซระบบโลจิสติกส์ก็มีนักลงทุนจีนเข้ามาสร้างศูนย์กระจายสินค้ารวมทั้งอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มต่างๆสัญชาติจีนทะลักเข้ามาครับภาครัฐและก็ภาคเอกชนไทยต้องร่วมกันทบทวนผลกระทบจากการรุกคืบครั้งนี้ของจีนไม่ให้เศรษฐกิจฐานรากของไทยและก็ตลาดของ SME ไทยถูกทำลายลงไปในที่สุดครับ คุณแสงชัยทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ครับ สรุปแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้สถานการณ์ ของการค้าของ ไทยเรานะครับจะย่ำแย่ตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำให้แก่ประเทศจีนอย่างหนักครับ ขาดดุลการค้าอย่างหนัก เราส่งออกให้แก่จีนได้มากขึ้นแต่เรากลับนำเข้าจากจีนมากยิ่งกว่าครับ นี่คือปัญหาของประเทศไทยครับ ทีนี้ก็ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับ ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับ ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรา และต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ก็ตรงไปนะครับถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับ ซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับ ทางแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยนะครับและก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำรวมไปถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนโช้คอัพนะครับ เติมลมไนโตรเจนไปที่นี่เลยครับถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่าครับ และคุณกัญญาเองก็ย้ำมาว่าจะดูแลรถของท่านเป็นอย่างดีครับเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองวันนี้ผมเลยเวลามามากเลยนะครับวันนี้ครับเพราะว่าต้องการให้จบเนื้อหาที่ค้างๆเอาไว้ วันนี้ก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าที่ตรงนี้กับผมนพพร พันธุ์เพ็งนะครับและก็ขอให้วันนี้เป็นวันศุกร์แห่งชาติของทุกคนสวัสดีครับ